แห่แชร์คลิปนาทีระทึกทหารลาววิ่งหนีมั่วไปหมดหลังกองกำลังติดอาวุธถล่มฐาน จากกรณีเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายได้รายงานเชียงรายฐานทหารลาวติดชายแดนไทยถูกโจมตีหลายจุดและเสียงปืนยังดังบริเวณตรงกันข้ามตำบลปออำเภอเวียงแก่งอีกหลายจุดติดต่อกันหลายครั้งค่ะซึ่งเสียงปืนดังกล่าวเกิดจากกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายบุกเข้าโจมตีฐานทหารของสปป.ลาวค่ะด้านขุนกะเพรานะคะอดีตทหารพลร่มกองพันจู่โจมศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีอดีตหัวหน้าชุดกองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าศูนย์แปด จังหวัดนราธิวาสและอดีตนักรบชายแดนใต้ได้ออกมารายงานเพิ่มเติมว่าตอนนี้ฐานทหารแตกแล้วถูกยึดไปถึงสามฐานและมีทหารลาวสูญเสียแล้วหลายนายบางช่วงบอกว่าจุดพิกัดที่มีการสู้รบอยู่บริเวณดอยผาหมนซึ่งอยู่บริเวณเมืองปากทาอยู่ในแขวงบ่อแก้วซึ่งเป็นที่ตั้งฐานทหารของลาวที่ตั้งประจำการอยู่จากข้อมูลข่าวสารเบื้องต้นจากการปะทะกันทำให้ทหารลาวต้องสูญเสียฐานทหารจำนวนถึงสามฐานจากจำนวนสี่ฐานโดยตกไปเป็นของกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่ระดมกำลังใส่กันเองอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กอาวุธหนักเบาทำการถล่มทหารลาวจนโงหัวไม่ขึ้นทำให้ทหารลาวสูญเสียไปจำนวนหลายคนและบาดเจ็บจำนวนมากซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนที่ชัดเจนจากการตั้งข้อสังเกตอดีตทหารพรานที่ สี่ห้าศูนย์แปด บอกว่ากองกำลังที่โจมตีฐานทหารลาวพวกนี้ไม่ธรรมดาเพราะมีอาวุธหนักจำนวนมากเกินกว่าจะเป็นแก๊งค้ายาธรรมดาอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามค่ะจากข้อมูลที่ระบุว่าฐานทหารลาวถูกยึดไปสามฐานจากสี่ฐานก็ยิ่งทำให้มีการจับตาว่าสถานการณ์อาจจะไม่ยุติได้ง่ายขณะที่เพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศนะคะก็รายงานว่าหลังทางการลาวแถลงการปะทะกับกลุ่มคนไม่ดีคือกองกำลังค้ายาในโซเชียลฝั่งไทยระบุคือว้าเพราะมีกองกำลังมีอิทธิพลส่วนฝั่งลาวบอกไม่ใช่ว้าเพราะอยู่ห่างจากลาวตั้งข้อสังเกตหากไม่ใช่ว้าคืองานงอก หนึ่ง ความพร้อมของทหาร สอง อิทธิพลของกลุ่มใหม่ที่กล้าเปิดหน้าแลกทหารล่าถอยสูญเสียและมีความชำนาญในพื้นที่ สาม หรือว่าปัญหาภายใน ล่าสุดค่ะเพจวิถีคนสองฝั่งโขงนะคะได้แชร์คลิปที่มีการอ้างว่าเป็นวินาทีที่ทหารลาวโดยกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายยิงฐานทหารลาวซึ่งหลังจากวินาทีที่ได้ยินเสียงถล่มนะคะทางทหารลาวเนี่ยก็วิ่งหนีออกมาโดยไม่คิดชีวิตโดยไม่มีการวางแผนที่จะตอบโต้หรือสู้กลับใดๆปืนไม่ถือแต่กลับถือถุงผ้าทหารแบบใดสับตีนแตกกันเลยทีเดียวไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะเมื่อได้ดูคลิปนี้เนี่ยต่างก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวแบบเอกฉันท์เลยว่าเกิดเป็นทหารวิ่งหางจุกตูดแล้วบอกจะมายึดภาคอีสานในสามชั่วโมงแต่แค่นี้ก็วิ่งซะแล้วไม่แปลกใจทำไมฐานแตกปืนไม่มีเก่งแต่ปากเจอของจริงวิ่งหางจุกตูดน่าอับอายแท้ๆทหารลาว ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าใช่เหตุการณ์เดียวกันหรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยก็มีการแชร์กันมากมายเลยทีเดียว ตัดภาพมาที่ทหารไทยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปะทะกับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายมาแล้วหลายครั้งแต่ยังสามารถรักษาที่มั่นไว้ได้อย่างมั่นคงแถมยังขับไล่กองกำลังว้าแดงให้ถอยร่นได้จำนวนมากซึ่งก็เป็นการชี้ให้เห็นว่าทหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแต่กองกำลังของทหารไทยก็ไม่ธรรมดานะคะพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติไทยให้ถึงที่สุดเลยค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับเหล่าทหารหลายคนนะคะที่ช่วยปกป้องประเทศไทยของเราค่ะ